สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเรา แฮมาดู
ก็คือวันนี้นะคะ เราก็จะกลับมาตามคำเรียกร้องของแฟนคลับของ วัน มิล ค่ะ ซึ่งวันนี้คลิปนี้เนาะเราจะมาดูเป็นสองเพลง เพลงที่หนึ่งชื่อเพลงว่า
อีสานแสบ
เออ
เออ
ซึ่งซึ่งเพลงนี้เนาะเขาปล่อยในช่องของ RachYO
อื
ก็เป็น
ม
แรปเปอร์อีกท่านหนึ่งค่ะ
เขา featuring กับรัตโย
กัน ใช
อ่าแล้วก็
่
Reaction by รัดแพรว
<laughs>
ใคร
Produce
อ่านให้ถูก
โดย F Everything ปะ
Everything เอ็กซ์ จี พี่อ่านให้เป็นแบบลิ้นพันจะได้แบบไม่ผิด
น่าจะเอฟ
ไม่ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเพลงของ One Mil ในชื่อเพลงที่ชื่อว่าผมยาวหรือยัง
Rapunzel
โอเคไปเราไปอีสานแสบกันค่ะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย จังหวะ
อุ้ย
อายา
นี้
อุ้ยอุ้ยฟอนฟอน
อายามีฟอนต์ไห
อุ้ย กร
ฟอนต์ไหฟอนูต์ไห
นี่เหรอ คนนี้ใช่ไหม RachYO เนี่ย Richie on the beat
Respect วันเมลพร้อมนครพนม Respect วี เค แอลเลียวเอกยโส
โอ้
วี เคแอล
Respect ทุกคนที่ยังคงจะ flow Respect พี่เชฟเป็นเกกสีนีโนวาบแกง
วี เคแอล
วงคำเรา
นิ่งชานันนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวา
Yo
เขาก็อยู่โคราชเหรอ
รัชโยอีสานแสบพวกกูแสบจริงพวกกูวิ่งแหลกแต่พวกมึงแปลกจริงพวกมึงยิงแอบพวกกูยิงแดกกินพวกกูนิ่งแซดแล้วมากันแบบคิงวาบแกงนิ่งชา
อีสาน โอ้ อาหารอีสานปะ <coughs> ไก่ย่างบาง
เออ
นันนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวารัชโยแล้วมาจากอีสาน
ตาลนะไก่ย่างอะไรวะ เยอะ กุหลานย่าโม
อ้าว
คอแลบสารคามทางการบอกมิชานในกดบีดมาสามคุกคานกันมานานมีความถูกเป็นอาการจนกูกลายเป็นอาจารย์ในมึงวิ่งปรีมาถามจากเพื่อนกูเป็นสู่ดาวเช้าชูมันคงกูจะทำให้ทุกๆคนมาสนตอนนี้อายุสิบเก้ากลัวความจนไม่ทนกูเลยดิ้นรนจนกูมีเพชรอยู่บนที่คอยังมีครอบครัวของกูที่รอ
สารคาม อ๋อเมื่อเมื่อกี้ก็คือเขาตอนเด็กๆเหรอ มึงเขาเพิ่งสิบเก้าเอง
เอ๊ะ
โอ้ยพ่อแม่
อืม
ทุกกำลังใจอยู่บนที่จอดาจน
อืม ครอบครัวที่รอ
เฮ้ยเนี่ยมันวันมิวตอนเด็กวะ
กูดังตังมึงมีบอ ไอพวกขี้โกงแม่งโกหกสัตว์เปรียบเหมือนพายุที่คอยตกหนักอย่าให้กูปะทุเดี๋ยวพวกมึงจบจัดสันดานส้นตีนคอยมึง
โอ้โห
โอ้โห
ตกอับกลับมาคราว
เอ
เออ
นี้กูเทหมดตาขอโทษสาวๆที่ทำอกหัก
อ
ขอบคุณค่ะ
อยู่บนคอกูราคาหกหลัก
เยโด
เออ
ประชาธิปไตยพวกเฟกวันเมลพร้อมนครพนม
หกหลัก พนม
Respect วี เค แอล เลียวเอกยโส Respect ทุกคนที่ยังคงจะ
ริวริวเอ็กด้วยนะ
อุ้ย ใช่
flow Respect พี่เชฟเบนเกกสีนีโนวาบแกง
เขาเป็นแรปเปอร์ อีสานทั้ง
นี่โน
นิ่งชานันนำมาโบล
นั้นเลยอ่ะ
ใครวะเนี่ย
ยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วัน
นี่ไง อาหารอีสานน่ะ
ไก่อบฟาง
โนสมีวารัชโยอีสานแสบพวกกูแสบ
ไก่ย่างไอเนี่ย
โอ้ยไก่
เฮ้ย
จริงพวกกู
ย่าง
ส้มตำ
วิ่งแหลกแต่พวกมึงแปลกจริงพวกมึงยิง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
เออเขาสวนกวาง
แอบพวกกูยิงแดกกินพวกกูนิ่งแซดแล้วมากันแบบคิ ว่าแกงนิ่งชานั้นนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกม
เยอะเยอะเยอะเมื่อกี้ วันมิวร้องยังวะ
ยังยัง
พร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวารัช
ยังยัง
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
โย
นี่ไง
เยด้า
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่
มาสแตง บอกวะ
Gang to the rim ให้มึงดูบอลที่กูเยอะ
บ้านที่ยูอูอู
แต่เพชรกูมันโค
อะไรวะ
มากับพาวสมอลบอกมาเป็นอในนั้นเช็คภายในวันนี้กูบัสดาวซอยเพชรกูบัสดาวที่
Yeah
กูมันยังบานาทีมึงไม่ชอบไปที่คนอีสานนั่นชี้มีแต่ฟีกูซับพวกกูไม่อยากจะชี้กูรำคาญรัฐบาล
คนอีสาน
politics ชี้
อ๋อ
แต่ละวัน
เออเขาเขามีประชาธิปไตยด้วย
ไอพวกขี้โกงแม่งโกหกสัตว์เปรียบเหมือนพายุที่คอยตกหนักอย่าให้กูปะทุเดี๋ยวพวกมึง
น่าจะใช่
อุ๊ย
จบจัดสันดาน
อุ้ย
แข่ง
ส้นตีน
เฮ้ยมีรถ
กันสองคัน
คอยมึงตกอับกลับมาคราว
ไถอ่ะ
เออ
นี้กูเทหมดตาขอโทษสาวๆที่ทำอกหักอยู่บนคอกูราคาหกหลักประชาธิปไตย
มาแต่งกับ รถไถ
เอาเซ
พวก
ไป
เมลพร้อมนครพนม Respect
ขนม
แข่งรถแข่งรถ
วี เค แอลเลียวเอกยาโส Respect ทุกคนที่ยังคงจะ flow Respect พี่เทพเบนเคกสีนีโนว่าแกงนิ่งชานั้นนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเคเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมี
เบนเทพ แล้วก็ใครไม่รู้แล้วก็นีโน่ เออ
มาแต่งมาแต่ง
วาราชโยอีสานแสบพวกกูแสบจริงพวกกูวิ่งแหลกแต่พวกมึงแปลกจริงพวกมึงยิงแอบพวกกูยิงแดกกินพวกกูนิ่งแสดแล้วมากันแบบคิงว่าแกงนิ่งชานั้นนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเคเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวาราชโยกูสองนครกูเหตุมาโด
อีสานแสบ เออทำเพลงจนอาวุโส เฮ้ย
กูเห็นมาโดน
กูการนครมาจากเมืองโค
จากเมืองคอนเฮ้ย
มาพอวันมิวนครพนม
วันเดียวมาจากขอนครพนม
คันกูบ่รวยกูสีบ่โท
เออ
หลวงพ่อรวยมันก็มานะเมื่อกี้
ไฟไฟไวไฟ this is my ไฟอยากกูตัดตัดและยังไม่ว่าเพราะ
หลวงพ่อรวย
she is my type บอกกูอยากกูวิ่งแต่มึงนั่งนิ่งดูได้มึงก็นอนใน problem แล้วยิงดูควาย
บอกให้พวกมึงดู when I'm up in your city สู้กันมานานของกูพัก
เยดาว
give me a minute ถ้ากูเป็นเชฟทองมันกูอยู่ใน kitchen RachYO one mil พวกกู handle
นี
Respect one
business
่
mil from นครพน
เออ
ราดิโอวันมิวอะไรนะ
ม Respect วี เค แอล เลียวเอกยาโส Respect ทุกคนที่
วีเค
วีเค
ยังคงจะ flow Respect
แอล
โฟ
พี่เทพเบนเกกสีนีโนว่าแกงนิ่งชานั้นนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวาราชโยอีสานแสบพวกกูแสบจริงพวกกูวิ่งแหลกแต่พวกมึงแปลกจริงพวกมึงยิงแอบพวกกูยิงแดกกินพวกกู
กูรันยาโม กูแสบจริง
อืม
นิ่งแสดแล้วมากันแบบคิงว่าแกงนิ่งชานั้นนำมาโบลยังคงทำเพลงจนอาวุโสเกมพร้อมเกเท้ากูลานยาโมไม่วันโนสมีวาราชโย
อ๋อเคทาวก็คือโคราชปะ
อ๋อ
เคทาวโคราช
อ่าใช่
<coughs> เยอะ เออ
มันเหมือนมันมี
Universal เนาะ
เขาเรียกว่ายกมาทั้งอีสานที่เป็นแรปเปอร์
เออใช่ใช่ฮะพี่นีโน่อีสานด้วยเหรอไม่รู้อะ
มีไหมฉันก็ได้ยินนีโน่เหมือนกันนะ
พี่เบน มีนีโน่มีเบนเทพมี วี เค แอล มีลิวเอ็กซ์ วี เค แอล ก็คือลูกลูกของหม่ำหม่ำมกจกอะ
นั่นแหละ
อ๋อ
ก็คือวงคำเหลาแหละที่พี่แอมบอก
เออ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 
ที
เออไหนดูซิ
เขาพูดถึงด้วยปะ
ก็คือเขาพูด
เขาพูดถึงด้วยปะ
วันมิวใช่ปะจากนครพนม
อืม
วี เค แอล เรล X จากยโส
อ๋อ อ๋อลิวเอ็กก็จากยโสเนาะ
Let's Let's Fix เหรอ F W I X D
อ๋อพี่ฟิ ใช่ใช่พี่ฟิตที่อยู่กับวันมิวอะ
ขอโทษนะคะทุกคนอ่านอ่านไม่ออกก็จะมี
ค่ะ
I N W B E N New Ben เหรอ
อ๋อเบนเบนเทพ
แล้วก็มี เค เค ซี Nino Rap
เคเค ซี อ๋อ เค เคซี
Rap
นี่ใครนะ
จี วี เอ็นจี
ขอนแก่นอะไรปะไม่รู้เว้ย
เออไม่แน่ใจมิงชานมิงชาน
แล้วก็นีโน่นั่นแหละ บิน
My Bro
โอ้ my bro
สารแสบ
เออแต่ว่า RachYO ก็คือนั่นแหละมาจากโคราชค่ะ
โคราช
โคตรเท่
นั่นแหละเป็นแรปเปอร์เออตัวเท่ๆฝั่งอีสานเนาะ ว่าแบบเนี่ยแหละอีสานแสบพวกกูแสบจริงๆอะไรเงี้ยเออ
เออ แสบจริง อีสานแสบก็แสบจริงตึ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 งไม่รู้อะไร
อุ้ย จริง
จะบอกว่าสีสดมากเลยเนาะสีสวยอะสีสดแบบอารมณ์แบบนั่นแหละเรื่องเรื่องแหยมยโสธรอะไรเงี้ยแต่พูดถึงพอพอนึกถึงฉากที่ที่ที่รัชโยขับรถไถนาใช่ไหมแล้วก็วันมิวก็คือขับมัสแตงเนาะก็คืออารมณ์สื่ออย่างเงี้ยนะว่าแบบเออ
จริง
ถ้าแค่ฟังแค่ฟังรัชโยก็คือเพลงนี้เพลงแรกเนาะก็คือเหมือนเขาจะออกแนวแบบ local rapper อะไรเงี้ยแล้วแบบวันมิวก็ออกแบบอินเตอร์อะไรเงี้ยเนาะ
แต่สุดท้ายอ่ะเห็นป่ะสุดท้ายก็คือรถสอง
เข้าเส้นชัย
เข้าพร้อม
คันก็คือ
เหมือนกัน
กัน
เข้าใช่เข้าเหมือนกันเข้าพร้อมกันคือชอบเนาะแบบมีหลายอย่างที่เขาแบบสื่อเป็นเป็นอะไรที่แบบแฝงด้วยความหมายอะเนาะป่ะ
ใช่
สุดยอดอีสานแสบ
อาหาร
ไปเดี๋ยวเราไปดูเพลง
โอเค
เออ
Rapunzel ของวันมิวกันต่อดีกว่า
จ้ะ
โน
อ่า
โชว์มาก่อนเลย
อุ้ย
หนึ่งพัน
นี่
อื้อหือ
อืม
อือ
อุ้ยโชว์
ไป
หือ
เงิน
กองนั้นในมือ
I love you
นี่
ต่อ
นี่
กูไม่ชอบเปิดไวน์แต่กูชอบ crack a sip
อืม
เออ
กูมีแบงค์พันยาวเท่าพวงของ
อ๋อ
โอ้
อืมโอ้โห
นี่ ตังค์เยอะเอาสิ
มีตังค์เยอะ
มีบุญขาย
ดีมันหน้าตา that just
เออ
I can't go nowhere without my and my digital scale กูสามารถอัดหน้ามึงได้ถึงแม้กูใส่เสื้อ
เยเดอร์
เออ
In my system ทำให้กูลืมสิ่งที่กูพูดไปแล้วตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ดูเลขในบัญชีเงินกูเข้าอีก
ก็คือ เออ
โอ้โห
แล้ว
เยโด
เข้าสองล้านสามล้าน
ไม่มีสิทธิ์จะ talk
กูสองสามบาท
พวกมึง
อยากมี feeling นี้จังเลย
อืม
แต่กูทำงานในสตูดิโอพวกมึงเอาแต่นอน
โอ้โห
เอ๊ะรู้ได้ไงล่ะ
อุ้ยแรงอ่ะ
บอกว่าว่าฉันนะเนี่ย
เออ
กูเป็นแรปเปอร์และก็ baller
เบาเลย
taller สาวของกูเป็นมอ
เซลของกู
แต่ Chris Brown เคยลองไว้ว่า
เป็นโมเดล
these hoes ain't loyal เธอว่าจะไม่ได้อะเธอบอกเธอทนกูไม่ได้เธอบอกกู loco
เยโดโลโก้อีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
เธอบอกว่าคนอย่างกูและชีวิตกูมันจนสิ่งที่กูกลัวที่สุดคือกลัวกูนั้นจะจ
เฮ้ย
อืม
นแต่ประสบการณ์ชีวิตมันสอนให้กูเป็นค
เยโด
นยาที่กูตบแล้วก็น้ำที่กูแดกมึงไม่ต้องง
อืม
งกูไม่ชอบเปิดไวน์แต่กูชอบ crack a seal เปิดขวดใหม่กูมี
Crack the seal
เปิดกับไมค์
แบงค์พันยาวเท่าผมของ Rapunzel พอสดับเป็น a trap house we got brick for sale Yeah อารมณ์ไม่ดีมันหน้าตาแดก
<laughs> อารมณ์
เอ๊
กระเซา
ไม่ดีนะจ๊ะเหมือน
ะ
I can't go
หน้าตานะ จ๊ะ
เยโด
nowhere without
อืม
and my digital scale กูสามารถอัดหน้ามึงได้ถึงแม้กูใส่เสื้อวาย
เอสแอล
เอส
เออ
Xanax in my system ทำให้กูลืมสิ่งที่กูพูดไปแล้วตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ดูเลขในบัญชีเงินกูเข้าอีก
ลืมไปหมดแล้ว
อื้อหื
แล้ว
เงินเข้าสองสาม
อ
จางจางจาง
ล้าน
เออ
เอ้ยเอ้ย
ด็อกเตอร์สแกง
ไปละไปละ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ
เยเดอร์ อุ้ย
นี
เออ
วันมิว่
เมล
เลี้ยงเป็นแบงค์
เลี้ยงได้ด้วย
เลี้ยงได้ด้วย
มึงก็คือของเราเอาเหรียญนะอีดอก
มา
จริง
ผมไม่มาว่ะความยาวของผมไม่มาว่ะแต่ว่าความยาวของ
อ๋อ
ความยาวของ
แบงค์
เออ
เงินมา
เป็นราพันเซล
กูว่าอะไรวะ Rapunzel โถ
จริง
เออ
จริงว่ะ
เออ
เออเปรียบเทียบเก่งนะ
แต่ว่าเพลงนี้แอบโกรธนะเอาจริง
สุด
ยังไงคะ
เพราะว่า
ทำไม ว่านอนอยู่
เพราะว่า
ฉัน
เฉยๆใช่ไหม
อื
<laughs>
ม
ไม่ก็เขาทำงานเขาก็ได้เงินก็ถูกแล้ว
เขาเตือนสติไงเขาก็เตือนสติเรา
เนี่ย
อะไรนะตื่นเช้ามาอะไรดูบัญชี
สองล้านสามล้านเออ
เงินเข้าอีกแล้ว
ของเราก็ Rapunzel เหมือนกันนะใบ
จริง
เงินไหล
เสร็จอีดอก
ไอเซเออ
<laughs> จริงไปเสร็จของจริงจริง
อ่ะ
ไม่มีอะไร
สู้ทุกอัน
เป็นเพลงที่ฟังรู้เรื่องแล้วก็สนุกนะเอาจริง
จะพูด
เอ้ยเพราะว่าเพราะ
เข้าเข้าตัวแหละ
จริง
ว่าเขาเขาเอาเนื้อร้องอะใส่ไปใน
เข้าตัวแม่ง ว่าว่ากูนอนอ่ะ
ใน เอ็ม วี เลยอะแล้วเราอะ get ไปแล้วนะวันมิวยังไม่ร้องอะเพราะว่ากูอ่าน
มันมีความแบบบอกว่าว่าฉันมีอะไรบ้างแต่ก็บอกว่ากว่าที่ฉันได้มาอย่างเงี้ยฉันก็ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยเออ
จริง แต่มาอืม ใช่ ไม่ใช่นอน
มันก็เป็น
ไอทำงานในสตูดิโออะไรอย่างนั้น
ทำงานในสตูดิโอทั้งคืนทั้งวันไม่ได้นอนเหมือนมึง
เออ ว้าย
เดี๋ยวเราก็จะ
นอนไม่ใช่นอนเล่นๆนะจ๊ะนอนฝันเอาเลขด้วยนะจ๊ะตื่นมาซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
ยาย
เชื่อว่าทุกคนติดตามวันมิวกันอยู่แล้วเนาะก็วันนี้ก็ฝากผลงานของทั้งวันมิวแล้วก็ของทั้ง RachYO เนาะผลงาน RachYO ก็คือวันนี้ถือเป็นครั้งแรกเนาะที่เรารู้จักกับเขาก็เดี๋ยวจะติดตามผลงานต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ อืม
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานพวกเราไปเรื่อยๆด้วยเช่นกันเนาะทั้งสี่ช่องทางเลยมีทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter จ้า
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นหรือว่าแห่ไปฟังวันมิวเพลงไหนกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊าย
บาย
บาย
ย